แป้ง พนักงานสาวร้านสะดวกซื้อวัย 25 ปี คืนหนึ่งเธอทำงานกะดึกที่ร้าน ประมาณตอนตี 3ถนนหน้าร้านเงียบกริบไม่มีรถสักคัน ลูกค้าก็ไม่มีสักคน แต่อยู่ๆไฟทั้งถนนก็ดับวูบลง ไฟในร้านก็ดับด้วยเช่นกัน แป้งหันหน้ามาที่เคาน์เตอร์ เธอก็เจอลูกค้าปริศนาที่มาพร้อมกับเสียงหมาหอนอย่างน่าสะพรึงกลัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ หลอน radio รายการวิทยุที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกลี้ลับ เรื่องผีวิญญาณ และประสบการณ์เหนือจริง คืนนี้เราขอนำเสนอเรื่อง ผีร้านสะดวกซื้อ พนักงานสุดหลอนตอนตี 3ลูกค้าปริศนามากับเสียงหมาหอน มาฟังเรื่องราวกันได้เลยนะคะ แป้งสาววัย 25 ปี เพิ่งได้งานที่ร้านสะดวกซื้อชื่อดัง แต่เป็นสาขาเล็กๆใกล้ทางรถไฟ มีพนักงานประจำกะละ2 คน ซึ่งพนักงานทุกคนก็ต้องสลับกันทำงานทั้งกะเช้าและกะดึก ทำงานกะเช้าแป้งรู้สึกสบายมาก เพราะว่าสาขานี้คนก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆตลอดทั้งวัน แต่ถ้าช่วงไหนแป้งต้องทำงานกะดึกก็ต้องเตรียมตัวมากหน่อย จะพยายามนอนให้พอเพื่อจะได้ไม่ง่วงตอนทำงานกะดึก และแล้วช่วงเวลาทำงานกะดึกของเธอก็มาถึง คืนนั้นแป้งมีเพื่อนทำงานกะดึกด้วยกันชื่อว่าปอน แป้งบอกว่าก็เหมือนกับที่เคยทำมาตลอด เพียงแต่ว่าคืนนั้นบรรยากาศจะแปลกกว่าปกติ จนปอนยังบอกกับเธอว่า เฮ้ยคืนนี้ลูกค้าไปไหนหมดนะ สงสัยดูบอลกัน เดี๋ยวบอลเลิกก็คงต้องแห่มาร้านเราแน่ ประมาณตี 3บอลคู่สำคัญน่าจะแข่งกันจบแล้ว แต่ลูกค้าก็ไม่ได้มาเยอะแยะอย่างที่ปอนคิด มีทยอยกันมาไม่กี่คน หลังจากนั้นก็เงียบสงัด แป้งนั่งมองถนนมืดๆนอกร้านที่วันนี้เงียบเหงามาก นานๆจะมีรถผ่านมาสักคัน ส่วนปอนนั่งเบื่อๆอยู่ไม่นานก็บอกแป้งว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราขอออกไปยืนนอกร้านหน่อยนะ ไปดูซิว่าทำไมคืนนี้มันเงียบจัง เผื่อมีใครผ่านมาจะได้เรียกเข้าร้าน แป้งหัวเราะขำ เออ ไปเถอะ ปอนก้าวขาออกจากร้านไปแล้ว อยู่ๆหมา 2-3 ตัวที่นอนหน้าร้านเป็นประจำ ก็ลุกพรวดพราดพร้อมกัน แล้วพากันหอนรับกันเป็นทอดๆ เสียงหอนน่าสะพรึงกลัวมาก อยู่ๆไฟที่ถนนก็ดับวูบลง ไฟในร้านก็ดับลงเช่นกัน แต่พอดีที่ร้านมีไฟสำรอง จึงพอมีแสงสว่างเรืองๆ ปอนรีบเดินกลับเข้ามาในร้าน เฮ้ยแป้ง ไฟดับถนนทั้งเส้นเลยว่ะ น่าจะมีอะไรนะ เออ นั่น แล้วไอ้พวกหมามันจะหอนทำไมวะเนี่ย น่ากลัวจริงๆเลย เออ ตั้งแต่ทำงานมา ไม่เคยเห็นพวกมันหอนขนาดนี้เลยนะ ห่าเอ้ย หรือว่าผีมันจะมาร้านเราวะ ปอนพูดจบก็หัวเราะขำๆไอ้บ้า คนยิ่งกลัวๆอยู่ แป้งหัวเราะขำตาม เออ เดี๋ยวเราออกไปดูก่อนนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ปอนออกไปยืนนอกร้านอีกครั้ง มองฝ่าถนนที่มืดสนิท อยู่ๆปอนก็มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่กลางถนน เอา ไปยืนทำไมวะนั่น ทำไมไม่ข้ามมา เดี๋ยวรถก็ชนหรอก ปอนคิดในใจ ไฟดับนะพี่ แต่ร้านเปิด ข้ามมาเลยข้ามมาเลยครับ อย่าไปยืนกลางถนน ปอนตะโกนบอกผู้หญิงคนนั้น แต่ร่างนั้นก็ยังยืนนิ่งที่กลางถนน เพียงครู่เดียว มีรถการไฟฟ้าคันใหญ่แล่นมาอย่างเร็ว พุ่งชนผู้หญิงคนนั้นต่อหน้าปอน ปอนตกใจมาก ร้องโวยวายด้วยความตกใจสุดขีด เฮ้ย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 รถชนคน รถชนคน รถการไฟฟ้าแล่นไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปอนถลาไปที่ริมถนน แต่แล้วเขายิ่งตกใจมากกว่าเดิม ที่ยังเห็นร่างผู้หญิงคนนั้น ยืนนิ่งอยู่กลางถนนเหมือนปกติทุกอย่าง ปอนก้าวขาไม่ออก ตัวสั่นด้วยความกลัว หมาหน้าร้านหอนหนักขึ้นอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นเดินก้าวข้ามมาช้าๆ ผ่านปอนไป และเดินช้าๆ เข้าไปในร้าน ปอนอยากตะโกนเรียกแป้ง แต่ตอนนี้แม้แต่อ้าปากเขาก็ทำไม่ได้ ตัวก็แข็งจนก้าวขาไม่ออก แป้งกำลังก้มจัดของแถวเคาน์เตอร์ พอเธอหันมาอีกที เธอก็ตกใจมาก เมื่อมีลูกค้ามายืนตรงเคาน์เตอร์ เสียงเตือนประตูเปิดก็ไม่ดัง ลูกค้าเข้ามาได้ยังไงกัน แต่เสียงที่ดังตอนนี้คือเสียงหมาหน้าร้านที่หอนรับกันเป็นทอดๆ แป้งเล่าว่า เธอมองเห็นหน้าลูกค้าผู้หญิงคนนี้ไม่ถนัด แต่จำได้ว่าหน้าเธอซีดมาก อาจจะเป็นเพราะว่าแสงไฟในร้านที่สลัวๆก็เป็นได้เนื่องจากไฟดับ แต่มือลูกค้าคนนี้ก็ดูซีดขาวมากเช่นกัน ผู้หญิงคนนั้นชี้ไปที่ตู้แช่แข็งอาหาร และยื่นแบงค์ร้อยเก่าๆแทบจะขาด วางบนเคาน์เตอร์ แป้งบอกว่า ตอนนั้น บรรยากาศในร้านหนาวเย็นเยือกมากทั้งๆที่ไฟดับ คุณลูกค้าเดินไปหยิบสินค้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเวฟให้นะคะ ลูกค้าสาวคนนั้นไม่ขยับตัวแม้แต่น้อย ได้แต่ยืนนิ่งและมองมาที่เธอ เสียงสัญญาณประตูร้านเปิดดังขึ้น ปอนวิ่งเข้ามาในร้าน แป้งแป้งไอ้แป้ง ปอนตะโกนดังลั่นด้วยเสียงสั่นเทา แป้งหันไปที่ประตูตามเสียงเรียก ไฟในร้านสว่างขึ้นตามปกติแล้ว แป้งหันมาอีกที ลูกค้าตรงหน้าก็หายไปแล้ว ปอนมายืนตรงหน้าเธอแทน หน้าปอนซีดมีเหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้า แป้งไอ้แป้งแกเจอไหม แกเจอไหม ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ลูกค้าผู้หญิงเหรอ ตะกี้ยืนตรงนี้แหละแต่ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้วอะ แป้งกับปอนช่วยกันย้อนดูกล้องวงจรปิดทั้งร้าน ก็ไม่เจอใครสักคน แต่มีภาพ ตอนที่แป้งพูดคนเดียว ส่วนแบงค์ร้อยเก่าๆที่แป้งเห็นวางตรงเคาน์เตอร์ ก็ไม่มีในภาพกล้องวงจรปิดด้วยเช่นกัน แป้งกลัวจนขนลุกทั้งตัว ผีแน่เลย ปอนละล่ำละลักแทบจะตั้งสติไม่อยู่ หลังจากพยายามรวบรวมสติอยู่พักใหญ่ ปอนก็เล่าว่า มีชาวบ้านเดินผ่านมาก็ตะโกนบอกเราว่ามันมีอุบัติเหตุตรงหัวถนนนะ ไอ้คนเมาคนหนึ่งมันขับรถซิ่งชนผู้หญิงข้ามถนนตายคาที่เลย รถคันนั้นก็พุ่งไปชนเสาไฟด้วยนะ ไฟก็เลยดับทั้งถนน นี่รถการไฟฟ้าที่ผ่านหน้าร้านเราอะเขาไปซ่อมเสร็จแล้ว ตอนนั้น โอ้ยเราเห็นลูกค้าคนนี้ยืนอยู่กลางถนน เรากลัวจนยืนขาแข็งไปหมด พอตั้งสติได้ก็เลยวิ่งเข้าร้านนี่แหละ ผู้หญิงคนที่มาร้านเรา เป็น ผีเหรอ แป้งจ้องหน้าปอน แล้วทั้งคู่ก็ยืนเบียดกันแน่น กลัวจนแทบร้องไห้ออกมา ทันใดนั้น หมาหน้าร้าน ก็หอนพร้อมกันอีกรอบ ทั้งสองมองไปที่ประตู สัญญาณประตูดังขึ้น ประตูเปิด ค่อยๆเปิดออกช้าๆ เหมือนมีใครเดินเข้ามาในร้าน แต่ไม่มีใครเลยสักคน ลมเย็นวาบพัดก็มาปะทะหน้าทั้งสองคน แล้วประตูก็ค่อยๆปิดลง ทั้งสองคนโผล่เข้ากอดกันด้วยความกลัว แป้งถึงกับกรีดร้องสุดเสียง หลังจากวันนั้น แป้งและปอนก็ดิ้นรนหางานใหม่ที่ไม่ต้องทำงานกะกลางคืน ปอนได้งานก่อนเธอ ส่วนแป้งได้งานตามมาติดๆ ทั้งแป้งและปอนไม่ได้บอกเหตุผลที่ลาออก แค่บอกว่าได้งานใหม่แล้ว ก่อนที่เธอจะยื่นใบลาออก เธอกระซิบบอกรุ่นน้องที่ทำงานกะดึกแทนเธอว่า จำคำพี่ไว้เลยนะ ถ้าไอ้พวกหมาหน้าร้านหอนเมื่อไหร่อย่าออกไปดูเด็ดขาด และระวังตัวให้ดีด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ค่ะ โอ้ยร้านสะดวกซื้อนี่ อย่าว่าแต่คนเลยนะคะ ขนาดผียังอยากแวะมาอุดหนุนเลยค่ะแหม่ ผียุคนี้ขยันหลอกกันจริงๆ คืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อมาร่วมเป็นชาวหลอนด้วยกันนะคะ คืนนี้ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับฟังรายการหลอน radio ของเรา และก่อนนอนคืนนี้ อย่าลืมมองรอบห้องให้ดี เพราะบางทีคุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ชาวหลอน